จ๊ะเอ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามสายในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เห็นรักจังทำอะไรไหมเอ่ยทุกคนค่ะ ตอนนี้รักจังกำลังจะมารดน้ำต้นไม้ในสวนนะคะ ทุกคน แต่ เห็นเตรียมอะไรเยอะแยะมากมาย มีทั้งหมวก มีทั้งร่ม มีทั้งถุงมือ มีทั้งเสื้อแจ็คเก็ต เพราะอะไร ตอนนี้แดดมาแล้ว เก้าโมงกว่าค่ะทุกคนค่ะ ใครจะทนไหวกับแสงแดดประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ยังดีนะคะ ยังไม่แรงพอนะคะ แต่เชื่อว่าอีกนิดเดียวก็จะแรงแล้วค่ะ จริงๆเขาแรงไปรอบนึงแล้วนะคะ แดดแสงแดดน่ะนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือมีเมฆบังนิดหน่อยก็เลยทำให้ไม่ร้อนแรงมาก แต่ว่าเขาก็ต้องร้อนกว่าจะรดน้ำต้นไม้เสร็จทุกคนคิดดูเอาว่าต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหน มันจะต้องร้อนแน่ๆเลย แต่ว่าต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ ถุงมือแจ็คเก็ตร่มนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ กว่าจะรดน้ำต้นไม้เสร็จยังไงก็ต้องรดค่ะ ต้นไม้ที่รักนะคะ ซื้อมาปลูกต้องเยอะแยะมากมาย ไม่รดได้ยังไงดูสิ <laughs> มีน้องหมามาป่วน ทุกคนเวลารักจังจะอัดคลิปอะไรทุกคลิปนะคะ เพื่อนจะได้ยินเสียงน้องหมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ชีวิตว้าวุ่นมาก ตั้งแต่มีน้องหมามาอยู่ในความปกครองนะคะ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าค่ะเอาน้องหมามาทิ้งไว้หลังบ้านนั่นเองนะคะ ใครที่ยังไม่เคยรับรู้เรื่องนี้นะคะ ได้ชมคลิปนี้นะคะ ได้ยินเสียงน้องหมานั่นรักจังก็จะบอกตลอดเวลานะคะ ว่ารักจังรับเลี้ยงน้องหมาที่ถูกทิ้งนะคะ สามตัวด้วยกันตอนแรกมีสองตัวนะคะ พอตอนที่สองมีอีกหนึ่งตัวมาเพิ่มกลายเป็นสามตัวนะคะ ทุกคน เพราะอะไร สองตัวแรกถูกทิ้งไว้หลังบ้าน อีกตัวหนึ่งอยู่ที่สวนของน้องชาย น้องชายอุ้มมาให้ โดยที่น้องชายไม่รู้ว่ามีสองตัวแล้ว ก็เลยต้องรับเลี้ยงน้องหมาอ่านี่ เดี๋ยวโชว์น้องหมาเลยนะคะ เดี๋ยวค่ะ คือเมื่อกี้แอบมานะคะ ทุกคน แต่ว่าปรากฏว่าน้องน้องหมาได้ยินเสียงรักจังพูดคลิปเนี่ย น้องหมานอนหลับอยู่บนบ้านนะคะ นี่น้องมีเงินนะคะ ทุกคน นี่น้องมีเงินค่ะ แล้วน้องมีทองมา น้องมีทอง น้องมีทอง อันนี้น้องมีทองนะคะ อีกคนนึง น้องมีบุญมา น้องมีบุญมาเร็ว น้องมีบุญ น้องมีบุญ ทุกคนขาแดดมาแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ เดี๋ยวรักจังจะรดน้ำต้นไม้นะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ จะไม่ดูแลได้ไง อันนี้เป็นคุณนายตื่นสาย นี่เป็นปีปีก้นเนียนสีแดงนะคะ ทุกคน ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แดดมาแล้วค่ะทุกคน ว้ายเสื้อแจ็คเก็ต <laughs> ต้องใส่แล้วค่ะทุกคน ลมมา ลมต้องมาค่ะ ขอบคุณนะคะ